พี่น้องเคยได้ยินสุภาษิตคำนี้บ่คะ ผู้ฮักได้กินหนังผู้ซังได้กินดูดราม่าคงจะอีกนานสำหรับคนที่ชื่อแพรวพราวจะได้เจอ พี่น้องฮู้บ่คะดราม่าหยัง ดราม่าเรื่องฉาก เรื่องเก้าอี้ เรื่องสถานที่ ที่ออดิชั่นไปเมื่อคืนนี้ ซึ่งเมื่อคืนนี้น้องแหม่มก็ได้ออดิชั่นอยู่หั่นนะคะ มันเป็นหยังก็ค่ะแบบว่า เก้าอี้ บางคอมเมนต์ก็พูดให้แบบปีเก้าอี้โรงเรียนมาบ่อันเงินก่อนสิเก็บเงินไว้ซื้อบ้านซื้อรถให้ฟังทั้งครอบครัวทั้งสามี บางคอมเมนต์ก็ว่า ด้านทั้งหน้า แล้วก็ด้านทั้งหลัง จะแซะกันไปถึงไหนคะขออนุญาตนะคะสิแซะกันไปฮอดไสพี่น้องหนูขออนุญาตถามหน่อยเถอะค่ะ สถานที่ที่เจ้าเอาลงที่เพจคุณเอาลงน่ะ ไม่รู้ว่าเพจไหนนะคะเฮือนคุณน่ะ เด็กเครื่องสถานที่ที่เขาทำมาหากินบ่สถานที่ที่เขาเอาลงไหมขออนุญาตเถอะค่ะ จะทำอะไรให้คนอื่นน่ะ เบิ่งเจ้าของนำแน่เจ้าของมีเครื่องเพิ่นบ่จังไปหาดูถูกผู้อื่นแบบนั้น การดูถูกคนนั่นพี่น้องฮู้บ่มันบ่งบอกถึงหยังอิจฉาดูถูกเขาก็อิจฉาเขาย้านเขาได้ลื่นกูได้ยินเขาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ผู้นั้นผู้นี้ อันผู้นี้ว่าจั่งซั้นผู้นั้นว่าจั่งซี้กูได้ยินเข้าหูกูก็เลยซังไปนำเขา ทั้งๆที่ตัวตัวคุณเองอะไม่เคยสัมผัสกับคนที่ชื่อแพรวพราวเลยสักครั้งบ่ฮู้การใช้ชีวิตเขาเป็นอีหลีมันเป็นจั่งใดโลกหน้ากล้องกับโลกหลังกล้องมันเป็นยังไงสักแต่สิดราม่ากับเราเราเฮ็ดหยังขึ้นจับหยังขึ้นดราม่าทุกอย่าง ทุกกระเบียดนิ้ว
ดีลูก
หนูก็บ่รู้ว่า
ของใครอะ
เพิ่นไปเฮ็ดอิหยังให้พวกเจ้ามากมายขนาดนั้น สถานที่หากินของเขาของเพิ่นมันก็บ่ได้น่าเกลียดเดะเลยพี่น้องมันก็เป็นฟีลแบบโกดังถ่ายจัดฉากธรรมดาก็มีเวทีมีเก้าอี้ให้พี่น้องนั่งเบิ่งก็ส่ำนั้นบ่ดีบ่คะเราต้อนรับแขกที่มาเยือนไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็ให้ศิลปิน เด็กทุกคนที่เข้าออดิชั่นได้นั่งญาติพี่น้องผู้มานำได้นั่งเบิ่งต้อนรับเท่านี้ก็ดีแล้วนะคะ กับสำหรับดราม่าเก้าอี้ฉากสถานที่ที่จัดงานกลุ่มปิด มันดีแล้วหม้องไปเฮ็ดไร่นั่นเพิ่นบ่จักแสน ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่หม้องนั้น เบิ่งหม่องอยู่คุณแหน่ค่ะ ดูบ้านดูสภาพบ้านคุณก่อนไหม ก่อนจะพูดให้คนอื่น แซะแต่เขาพูดให้แต่เขา ว่าแต่เขาอีน้อเป็นเอก ไม่เห็นกับตาก็คงไม่รู้ ไม่สัมผัสกับตัวก็คงไม่จัก ว่าสิ่งรอบข้างสิ่งที่คุณกำลัง อ่า แบนสิ่งที่คุณกำลังไม่ชอบอยู่ตอนนี้เขาเป็นยังไง หน้าสากแบบนึงหลังสากแบบนึงนะจ๊ะสิบอกชีวิตคน อย่าอินให้มาก มาศึกษาเขาก่อนจังบอกให้เพิ่นน่ะ สงสารกันบ้าง เล็กๆน้อยๆก็สิเป็นดราม่าไปเบิด มันบ่ดีบ่คะกับการที่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพาทุกคน มีรายได้หาอยากหากิน เขาได้บุญไหมคะสิบอก คุณไปพูดให้เขาไปพูดให้สถานที่ที่เขาสามารถบริหารคนเกือบ หกสิบเจ็ดสิบคนได้ กับอีกหกสิบเจ็ดสิบครอบครัวที่อยู่นำเพิ่นน่ะ ลูกเต้าเหล่าหลานพ่อแม่ครอบครัวได้อยู่ได้กินนำบุคลากรที่เพิ่นไปเฮ็ดงานน่ะ เขาได้บุญ เขาต่อยอดให้หลายครอบครัวได้มีอาชีพได้มีอยากมีกิน มันบ่ดีบ่คะสำหรับพวกคุณ กับคนที่แอนตี้เขาณตอนนี้ เรื่องฉากและเก้าอี้ คุณล่ะคะ สร้างหยังให้สังคมแหน่ ทำอะไรให้คนอื่นได้มีอาชีพได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ แต่หนูก็บ่รู้หรอกว่าเบื้องลึกหนาบางคุณเป็นจั่งใดเพราะคุณเป็นเพจที่แต่งตั้งขึ้นมา ตัวตนคุณก็ไม่ได้ชัดเจน
ชุมชน
ยอดไลค์ยอดแชร์ ความสะใจ แค่นั้น บังเบียดคนอื่นได้ ที่คนอื่นบังเบียดตัวเองแล้วรับให้ได้เหมือนกันนะคะ ใจเขาใจเราใจเพิ่นใจโต อันใดพอบอกได้ก็บอกให้กันแน่ จะเหยียบจะย่ำกันไปถึงไหน อย่างน้อยๆเอื้อยหนูก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้คนตุยหรือเย่ก็แล้วกันน่ะ กับสิ่งที่คุณกำลังเกลียดเขาอยู่ตอนนั้น เนาะ โอเคนะคะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยก่อนจะพูดให้คนอื่น